กองละครบุพเพสันนิวาสค่ะ ก็คือคู่รักคู่นี้นะคะหลุยส์สกอตค่ะ กับนุ่นรมิดานะคะ ซึ่งก็ฉากนี้เนี่ยนะคะทั้งคู่เนี่ยต้องมาถ่ายทำด้วยกันค่ะ ซึ่งทั้งกองเนี่ยเขาก็แบบดูแลกันอย่างดีนะคะ เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย พระนางในจอเนี่ยก็คือเบลล่ารานีกับโป๊ปธนวรรธน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ เรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะ
ทีนี้เราก็ไปถามนะคะคู่รักเวลาเขาเข้าฉากกันเนี่ยก็จะเขินกันหรือเปล่านะคะ <laughs> ซึ่งรักกันมาโอ้โหนี่11 ปีแล้วนะคะ
ห้าวหาญจริง
แม่หญิงการะเกด เป็นหลานออกยาโหราธิบดี พระยาครูของพระเจ้าอยู่หัว
เคยคิดว่ามันจะต้องเขินมันจะต้องเป็นยังไงนะมันจะต้องอะไร แต่พอเอาตรง
ด้วยบทและด้วยแดด มันก็เลย
โอ้มันไม่ค่อยมี feel นั้นแล้วอะค่ะ
เขินไม่
เหมือนกับทีมงานเราก็ไม่ได้ทีมงานก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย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 อะไรอย่างเงี้ยทีมงานกับเราก็เจอกันบ่อย มันก็เลยรู้สึกวันนี้ไม่ได้เก่งอะไรแบบเหมือนก็เล่นบทไปเหมือนกับบางครั้งเราแอบชอบพระเอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยวันนี้ต้องได้เล่นกับโป๊ปหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น feel นั้นนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย จริงๆตอนแรกไม่มี <laughs> จริงๆมันบทของอีกน้องอีกคนนึงเนาะแต่ว่า
อืม
มันก็มีแค่พี่หยากับนุ่นอย่างเงี้ยเขาก็เลยเลือกให้นุ่นพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อจะพูดกับพี่หลุย
ก็ยากนิดนึง จริงๆในเรื่องก็ต้องกลัวต่างชาติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เสียงแข็งแข็ง
แต่พอพูดพอซ้อมเข้าแล้วแหละ ตามันมาเองมันอัตโนมัติ
การเรื่องของเรื่องจริงๆไม่มีให้พูดนะแต่ว่าไหนๆก็มาทั้งทีก็ให้พูดกันเลยนะคะหลุยเองนอกจากว่าจะเข้าฉากกับนางเอกนอกจอแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าฉากกับนางเอกในจอด้วยคือเบลล่ารานีนะคะซึ่งทั้งคู่ก็ต้องพูดภาษาฝรั่งเศสค่ะแต่ว่าบอกเลยว่าการเป็นลูกครึ่งของคนทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะเพราะเนี่ยต้องท่องแบบบทกันอย่างดีไม่ได้เล่นโทรศัพท์มือถือแต่อย่างใดนะคะฝนจะไม่เข้าใจผิดตอนนี้ก็กำลังแบบว่าฟังสำเนียงอยู่เพื่อท่องบทนะจะผ่านหรือเปล่านะคะเดี๋ยวดูกัน
ค่ะ
On ne va plus perdre de temps avec ces cochons.
แหม
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ So hard.
ที่อย่างกะ
เคป่ะ เคป่ะ แป๊บ กลับ
ไม่น่าพักกินข้าวเลยไม่เอาแล้วนะ
เออใช่
ครับเรียกว่า extra นักแสดงชาวต่างชาติก็ยังขำใช่ไหมคะซึ่งตัวนักแสดง
ยังขำ
extra ชาวต่างชาติเองเขาก็มีปัญหาเรื่องของภาษาเหมือนกันนะคะฝน
เป็นหัวเราะเรา
ใครเชื่อเจ้า นี่ ทหารประจำตัวออกหลวงสุระสังคมทหารประจำตัวออกหลวงสุระสังคม ออกหลวงสุรสาคร
ดาราไทยเพื่อนฝรั่งฝรั่งพูดภาษาไทยนะคะก็เป็นอย่างนี้แล้วค่ะ แล้วก็เรียกว่ากว่าจะถ่ายกันเสร็จนี่ต้องมีสติกันพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคนที่ชิลที่สุดคือคนนี้ค่ะฝนพระเอกนะคะโป๊ปธนวรรธน์ค่ะ คือมาหาตามหานางเอก
เขาจะพูดว่าอะไรบ้างอะคะ
นี่ค่ะแค่นี้เอง
กลับกันได้แล้ว กลับกันได้แล้ว
ได้ข่าวว่าพี่หลุยให้เพื่อนบ้านสอนเนาะคะ
เคาะเครื่องบ้านเพื่อนบ้านประมาณตอน4 ทุ่มมั้งฮะ <laughs> เพื่อที่จะให้เขาช่วยมาแปลนิดนึง
แต่
เพราะว่าตอนเราได้คลิปเสียงมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวและเร็ว
ส่วนนี้เอาคำให้ถูกต้องก็พอสำเนียงไม่เป็นไร <laughs> ละครเราเรื่องอะไรคะละครเราเรื่องอะไรคะ
จำชื่อเรื่อง จำชื่อเรื่อง จำชื่อเรื่อง
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคู่หลุยกับนุ่นนะครับเฮ้ยคู่หลุยกับนุ่นนะครับเฮ้ยไม่ใช่เห็นพูดกันนานไปฝากด้วยนะครับสำหรับบุพเพสันนิวาสนะครับผม
ค่ะ
โอ้เบื้องหลังสนุกจริงๆ คือเรื่องภาษาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องภาษาเรื่องของความรักนี่แหละค่ะเวลาอยู่กองละครกันนะคะก็นำเบื้องหลังมาได้มาฝากกันนะคะ
ค่ะเป็นกองที่ต้องกลั้นหัวเราะกันเยอะเลยทีเดียวสำหรับกองละครกองนี้บุพเพสันนิวาสนะคะ
ค่ะ อืม